ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ เช้าวันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่อง สร้างคนและก็สร้างใจ ถ้าเรา พุทธบริษัทสี่มีโอกาส น้อมประโยชน์ ของการใช้ชีวิต ในหมู่สังคมชาวพุทธบริษัทสี่นั้น จะเน้นเรื่องการสร้างคนสร้างใจหรือการสร้างใจเพื่อจะได้คนดีๆ คนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีระเบียบมีศีลธรรมนั้น ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อสังคมนั้นจะต้องมีการเรียนรู้ และประคับประคองด้วยความรู้สึกนึกคิด เพื่อจะการใช้ชีวิตของเราในหน้าที่ ในการพัฒนาใจ ด้วยความเป็นจริงนั้นเราจะต้องรักษาร่างกายของเรารักษาพวกเราทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง ด้วยกำลังใจ ถ้าจะนึกถึงเรื่อง ชีวิตที่ผ่านมา ก็ทำให้ความรู้สึก หาเหตุแห่งความบกพร่องหรือความเจริญ นำมาเล่าสู่กันฟัง ในความรู้สึก ผู้พูดเองนั้นในความรู้สึกส่วนตัว ได้พิจารณา มนุษย์ทั้งหลายที่เป็นทุกข์กันประทุษร้ายกัน ส่งเสริมยินดีต่อกันนั้น หลักสำคัญที่เราจะต้องน้อม ก่อนที่เราจะมีการกระทำ ต่างๆเราจะต้องน้อมเรื่องประโยชน์ที่เกิดขึ้น และก็ไม่เบียดเบียนกันอย่างไร การที่เรามองประโยชน์และสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นจะต้องเริ่มจากการสร้างคน สร้างมนุษย์ให้เกิดมีความสำนึกระมัดระวังละอายต่อบาปกัน ถ้าเรามีการระมัดระวังแล้วเราก็จะมีการควบคุมกายวาจาใจของเรา ให้มีความระมัดระวังจะไม่นำให้สู่ความแตกแยก ด้วยวาจาด้วยจิตใจของเราซึ่งเกิดความ เข้าใจไปในทางเดียว ด้วยเหตุแบบนี้ เราจะต้องสร้างคนอย่างไร เบื้องต้นนั้นเราก็จะต้องสร้างตนเสียก่อน การที่เรา จะสอนคนอื่นก็ดีเราจะต้องสอนตัวเอง เสียก่อน ว่าตัวเราเองนั้นมีจิตใจมีระเบียบมีความรู้สึกสำนึก ต่างๆจากเหตุอะไร ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจพอสมควร เราจะต้องยอมรับในชีวิตกัน ชีวิตนั้นไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกข์เหตุของความเป็นทุกข์ก็จะมีสองทาง ทางที่หนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีก็เป็นเรื่องทางกาย ทางที่สองนั้นเป็นเรื่องทางใจ ทั้งสองด้านเราจะต้องน้อมใจเขาแล้วก็ใจเรา การที่น้อมนั้นหมายถึงทางใจ การสำรวมใจก็จะทำให้เราเกิดการ ใช้ร่างกาย ให้อยู่ด้วยความปลอดภัย แล้วเกิดความร่มเย็นเป็นสุขต่อกัน ตามที่เราได้มีโอกาสนะพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านมา ถึงแม้ว่าเราจะน้อมความรู้สึกในใจของเรา มียินดียินร้ายก็ตามแต่สิ่งที่เราจะต้องมีการยับยั้งและควบคุม นะที่เหตุที่เกิดจากใจของเรา ก็จะต้องไม่ไปจาบจ้วงด้วยวาจาหรือล่วงเกินด้วยการกระทำทางกาย ด้วยเหตุอย่างนี้นะเป็นเหตุทำให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกบกพร่อง แล้วก็สู่ความเศร้าหมองเกิดขึ้น ตามที่เราได้ดูชีวิตเนี่ยมนุษย์เรา เมื่อเราอยู่ในชีวิตโลกเราก็จะไหลไปตามกระแสชีวิตโลก สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปในเหตุของปัจจัยสี่ ที่เราได้เห็นแต่ละบุคคลนั้น นะสืบทอดเกี่ยวข้องพัฒนาการ ทุกอาชีพการงานล้วนแล้วแต่มีคุณมีประโยชน์ กันทุกอาชีพ เนื่องจากการใช้อาชีพนั้นเป็นการเลี้ยงชีพด้วยความสุจริต ด้วยประโยชน์ที่เกิดสืบทอดลูกหลานให้มีความชำนาญ แล้วก็มีการพิจารณาความสุจริตนั้นเป็นที่เทิดทูน ตัวเราเอง ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะเห็นตัวเราเองนั้นขาดตกบกพร่องหรือมีความ เบิกบานแจ่มใสในเรื่องการกระทำที่เกิดขึ้นทั้งกายวาจาใจ ของเรา เราก็จะไม่สามารถที่จะไปชี้นำบอกกล่าว หรือให้ลูกหลานของเราได้เลียนแบบ อันดีได้ ถึงแม้ว่าเราทุกคนก็จะมีเรื่องความขาดตกบกพร่องความผิดพลาดความเศร้าหมอง ย่อมเกิดขึ้นกับทุกคน สิ่งที่เราเป็นมนุษย์ปุถุชนนั้นก็เป็นเรื่องความปรุงแต่งเกิดขึ้น เราจะเห็นว่าชีวิตการดำเนินชีวิตของเรานะตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต แล้วก็วนเวียนสลับซับซ้อนของการใช้ชีวิตของเราด้วยความขยัน ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยจิตใจที่ปรารถนาจะกระทำกิจหน้าที่ด้วยความสุจริต อันดีงาม สืบทอดบิดามารดาปู่ย่าตายายของเราและก็บรรพบุรุษ ซึ่งมีความกตัญญูกันเป็นเบื้องต้น สิ่งเหล่านี้เราจะน้อมเปรียบวิถีชีวิตในแนวทาง ทั้งสองด้าน แนวทางที่เราเห็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็เกิดจากผู้ที่ขาดตกบกพร่อง นะจะสำเร็จสมบูรณ์และก็เจริญงอกงาม นะเพราะอาจจะเรียกว่า เฉลี่ยเนี่ยจะมีปริมาณมาก มากกว่าผู้ที่สมบูรณ์ไปด้วยเหตุปัจจัยสี่ ก็หมายถึงความสำเร็จจากการพัฒนาตนพลิกสถานการณ์ตัวเอง ให้มีความมุ่งมั่นให้เป็นคนที่มีเกียรติประวัติอันดี พร้อมทั้งมีจิตสำนึกอันเข้มแข็ง มีความเชื่อมั่นในบาปบุญคุณโทษ ถ้าหากว่าเราสังเกตดูผู้หนึ่งผู้ใดสามารถ มีการละอายต่อบาปและยับยั้งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในใจ จนเกิดความกล้าหาญและก็เชื่อมั่นในศีลธรรม จะต้องนำพาไปให้บุคคลที่มีศีลธรรมและขยันหมั่นเพียรนั้น มีความเจริญขึ้นอย่างแน่นอน เบื้องต้นการดำเนินชีวิตเราจะเห็นอดีตที่ผ่านมายังไม่เคยลืมจากความรู้สึกในใจนะที่เราได้พบปะบุคคล นะกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดซึ่งมีพฤติกรรม จะอยู่ในจุดหนึ่งของการดำเนินชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การเกิด เหตุของการเกิดนั้นเราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชา เราจะไปเกิดในสถานที่เจริญรุ่งเรืองด้วยปัจจัยสี่ หรือเราจะไปเกิดสิ่งที่ขาดตกบกพร่องในเหตุปัจจัยสี่ เหล่านี้เราเราเลือกสรรหาเนี่ยไม่ได้เนื่องจากมนุษย์เรา นะหลากหลายทั่วโลก ก็มีวิถีชีวิตวิถีกรรม ซึ่งสั่งสั่งสมมานะแต่ละกลุ่มแต่ละวิญญาณแต่ละสิ่งที่เป็นไป แต่พวกเราที่เราเป็นชาวพุทธบริษัทสี่นั้นเรามีความรู้สึกลึกๆของเรา ตอนที่เราได้มีโอกาสพบปะพระรัตนตรัยนั่นหมายถึงเรา ได้หาเหตุผลหาความเป็นจริงไปด้วย พอเรามีโอกาสหาเหตุหาความจริงนั้นจะต้องมีการเรียนรู้ ในการ พิสูจน์พระธรรมคำสอนกัน การที่เราได้มีโอกาสพิสูจน์พระธรรมและก็ปฏิบัติธรรมตามแนวทาง ทานศีลสมาธิปัญญา พร้อมทั้งหยิบหัวใจ ของพระรัตนตรัยขึ้นมาพิจารณา ก็เป็นเรื่องอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เป็นที่ขาดใจของเรา แต่เราก็ต้องยอมรับในหน้าที่พื้นฐานของการใช้ชีวิต การปกติก็คือการใช้ใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็จะมีเรื่องกินเรื่องกาม เรื่องเกียรติประวัติ เรื่องการทำหน้าที่นะถูกต้องตามกฎหมายมากแค่ไหน เหล่านี้เป็นหน้าที่ในกระแสโลก ใช่ไหมเพราะนั้นเหตุของปัจจัยสี่ก็เป็นเนื้อที่หนึ่งก็คือการกิน ใช่ไหมการกินก็คือที่อยู่อาศัยอาหารที่เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค อันนี้หมายถึงการกิน กามก็คือความอยาก อยากอะไรบ้างอยากดีหรืออยากไม่ดี อยากมีความสุขหรืออยากมีความทุกข์อยากให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน หรืออยากเกิดแค่ประโยชน์ตน หรืออยากได้อยากมีอยากเป็นนั้นเป็นเรื่องประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน สิ่งเหล่านี้ เราจะมีเกียรติประวัติหรือเกียรติยศอันงดงามในกระแสโลก เราก็เลือกพิจารณาเหตุของการกระทำ ในเนื้อหาของกินก็ดี หรือกามก็ดีหรือเกียรติก็ดี สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังอย่างนี้มาก็ยังแปลความหมายต่างๆได้หลายเนื้อหา สาระและความเข้าใจ ก็สามารถพิจารณาสิ่งเหล่านี้ ได้แยกแยะ ไม่เท่าเทียมกันในความรู้สึก แต่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องความรู้สึกที่จะน้อมที่จะพิจารณาเหตุของการใช้คำว่ากินหรือกามเกียรติ ในกระแสโลก แต่ถ้าหากว่าเรามีการพิจารณาเหตุต่างๆเหล่านี้ เราก็จะต้องไปดูเรื่องอริยสัจสี่เพื่อจะมีการกระทำกายวาจาใจของเรา ในเรื่องการกิน นะหรือกามที่เรามีความอยากต่างๆหรือเกียรติก็หมายถึงประวัติศาสตร์ที่เราจะเดินไปสู่สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ เหล่านี้ก็ต้องไต่ตองทบทวน พร้อมทั้งสังเกต คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหมายถึงอะไรด้วย เราค้นคว้าพัฒนากายใจของเราจนสามารถเรียบเรียงการเคลื่อนไหวทางกายของเรา ด้วยการอ่อนน้อมสัมมาคารวะสร้างคุณงามความดี จากเหตุของกามหรือความอยากดี เหล่านี้ก็ไต่ตองทบทวน แต่สิ่งที่เรา มีความภาคภูมิใจหรือคำว่าเกียรตินั้น นั่นหมายถึงภายในกับภายนอก ถ้าหากว่าเราทำความเข้าใจให้ดีๆ เราอยากมีอยากเป็นและเราก็มีความปรารถนายิ่งกว่านั้น ก็สำเร็จผลของความอยากมีอยากเป็น ในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความยึดดี ยึดดีก็ประกอบสัมมาชีพเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็นำให้เกิดความสำเร็จในหน้าที่ ของการเลี้ยงชีพของการกินด้วยปัจจัยสี่นั่นเอง เพราะความสำเร็จต่างๆสถานที่เราได้เดินทางตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิต ในเหตุเหล่านี้หมายถึงการดำเนินชีวิตของเราจากความ เขาเรียก นะ กามหรือกามคุณที่เราอยากต่างๆจนกระทั่งเกิดความสำเร็จในปัจจัยสี่ในเรื่องการกินการใช้การอยู่ เหล่านี้จะเห็นว่าที่สุดแล้ว เกียรติที่เราได้นั้น เป็นเรื่องความภาคภูมิใจ ชั่วขณะเดียว แต่สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะยึดมั่นจากสิ่งที่เราได้สั่งสมคุณงามความดี จนสามารถพัฒนา ไปถึงปัจจัยสี่ได้ เราก็ยังไม่สามารถที่จะหมดความทุกข์ในใจของเรา นั่นเป็นเหตุอย่างยิ่งทำให้เราจะต้องน้อม การพัฒนากายและก็พัฒนาใจของเรา เพื่อจะให้เข้าถึงกระแสแห่งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะสิ่งที่เราได้ค้นคว้าในกระแสโลกเหตุของการกินกามเกียรตินั้น ก็ไม่สามารถทำให้จิตใจของเรามีภาวะเบิกบานแจ่มใส นะตลอดกาลได้ ก็ยังวนเวียนกับเรื่องการรักษาสิ่งที่เราได้มีได้เป็น จากการที่เราสร้างกามอันดีนั้น นะจะเห็นว่าผลก็ยังต้องทนุบำรุงรักษาแก้ไขอยู่กับความปรุงแต่งต่างๆ ของตัวของตัวเราเอง ของสิ่งที่เกี่ยวกับรอบข้างในสังคมที่เราต้องใช้ชีวิตประจำวัน เหล่านี้จะเห็นว่าก็ยังคุกุ่นยังผิดยังถูก ยังมีความปรารถนาดีต่อกัน ก็เป็นเหตุทำให้เราต้องน้อมความไม่เที่ยงต่างๆ ที่ที่เกิดขึ้นในกระแสโลก จึงต้องน้อมไปสู่การพัฒนาตามพระธรรมคำสอนจะต้องมีการพิจารณา จากเหตุที่เราสร้างทานการกุศลภายนอกภายใน การที่เรารักษาศีลภายนอกภายใน การที่เราเจริญสัมมาสมาธิเพื่อจะพิจารณาเหตุของความเป็นทุกข์ของเรา นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องหยิบขึ้นมาน้อมสู่การพิจารณา ว่าสิ่งต่างๆเรามีชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางแล้วก็ถึงบั้นปลาย เราจะเหลืออะไรไว้ให้กับเรานอกจากสิ่งที่เกิดความรู้สึก นะยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ทั้งๆที่เราก็สั่งสมความเพียรมาเนิ่นนาน ความอุตสาหะความมุ่งมั่นความขยันความมีระเบียบ เราก็เติมจนกระทั่งมั่นใจว่าเราก็เต็มกำลัง ที่เราได้สั่งสมไว้แล้วก็ทำอยู่ จึงจำเป็นที่เราจะต้องน้อมเหตุของความเกิดอย่างไร ที่เราต้องเกิดด้วยเหตุอะไรเหตุเพราะเรา ยึดมั่นถือมั่น ทำให้เราต้องมีการเกิดขึ้นเป็นร่างกาย จึงต้องมีเหตุผลที่จะต้องพัฒนาร่างกายควบคู่กับการพัฒนาใจ ทำให้ต้องมีการเรียนรู้นะและสู่การประพฤติปฏิบัติไปด้วย ถ้าเราปล่อยปละละเลยทอดทิ้งร่างกายของเรา ไม่ให้กระทำกิจไม่ให้กระทำหน้าที่ไม่กินไม่ทายไม่ประกอบกิจการเคลื่อนไหว ต่อหน้าที่ของเรา ถ้าเกิดเราขาดตกบกพร่องในเรื่องการดูแลร่างกายไม่ให้แข็งแรงไม่ให้อาหารไม่ให้การพักผ่อน ไม่ให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ที่เราจะมีการพัฒนาอันยิ่ง ถึงที่สุดได้อย่างไร เหตุเหล่านี้จึงต้องมีความเพียรในการที่จะกระทำภารกิจ เพื่อจะเข้าถึงกระแสแห่งตัวตนของเรา ที่มีการเกิดนั้นมันมีอาการอย่างไร อาการที่เราได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บอกว่าการที่เราจะเรียนรู้ดับทุกข์เราจะต้องละการยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นตัวเราสิ่งที่เป็นเรา จึงต้องมีการฝึกเรียนรู้กันนะในเรื่องภาวนาพิจารณา ในเรื่องการเจริญสติรู้จักร่างกายรู้จักจิตใจรู้จักทุกข์ที่เกิดจากร่างกาย รู้จักทุกข์ที่เกิดจากจิตใจของเรา เมื่อเรามีการเรียนรู้นะไปเรื่อยๆ เมื่อถึงกาลถึงเวลาจริงๆเราก็จะเข้าใจเรื่องกายส่วนหนึ่งจิตใจก็ส่วนหนึ่ง การที่มีภาวะเคลื่อนไหวในใจนะจุดเริ่มต้นจุดการเคลื่อนไหวปรุงแต่ง ในหน้าหน้าที่ทางใจนั้นจะไม่หยุดเช่นกัน ถ้าหากว่าเรา มีความทุกข์ ในการต้องเกิดนั้นเราจะต้องเข้าใจเรื่องจิตเรื่องกายเรื่องเวทนาต่างๆแต่เราเข้าใจเข้าถึงเราก็จะสามารถ นะเข้าใจถึงภพชาติที่เราต้องเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์นั้น ก็เพราะเหตุว่าเรา ไม่เข้าใจเรื่องกายเรื่องใจ ไม่เข้าถึงเรื่องกายเรื่องใจของเรา เราจึงใช้ความนึกคิดของเรา เป็นการแปลว่าเรานั้นเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้ว แต่เราก็เข้าถึงหรือยังนั้นเราต้องพิสูจน์ นะสมุทัยนะ นั่นที่เราเห็นว่าเหตุของความทุกข์ที่ต้องเกิดนั้น เพราะว่าใจของเรายึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นตัวตนของเรา ทำให้เราเป็นเหตุต้องเกิดมาเป็นสัตว์ก็ดีเป็นมนุษย์ก็ดีแล้วก็ต้องวนเวียนนะไปสู่กินกามเกียรติต่างๆทำให้เราต้องผุดขึ้นมาในใจยามเช้าๆ จึงได้มีโอกาสถามตอบ ตัวเราเองเช่นกันว่าชีวิตของเรา จะต้องดูแลร่างกายของเราเพื่อประโยชน์อันเกิดขึ้นกับตน ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับท่านและก็สู่สังคมต่างๆและเราก็ต้องมีการเรียนรู้เรื่องการวางจิตใจของเราอย่างไร ในกระแสธรรมนั้นการวางใจ ก็หมายถึงการเข้าถึงใจที่เกิดขึ้น จากของการที่เรายึดมั่นถือมั่น นั่นหมายถึงต้องรู้จักสิ่งนี้เป็นเบื้องต้น ต้องเห็นความไม่เที่ยงในใจของเราซึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ควบคู่กับความเป็นไปของร่างกายของเรา สิ่งเหล่านี้นะมาเล่าสู่กันฟังว่าวิถีชีวิตของเรา ที่เราจะใช้ชีวิต นะการที่เรารักษาเป็นเบื้องต้นมีความอยากเป็นเบื้องต้น มีการพัฒนาเป็นเบื้องต้น ก็เป็นสาเหตุทำให้เรา เคลื่อนไหวเป็นบันไดของชีวิต สามารถทำให้เราเข้าสู่กระแสแห่งพระธรรมคำสอน ได้ยิ่งขึ้น นะก็สิ่งเหล่านี้จำเป็นนะที่เราจะต้อง มาเสวนากันมาพูดจากันให้เกิดความเข้าใจ เราจะต้องรักษาร่างกายของเราเพื่อจะนำไปสู่การเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แล้วก็มีการพิจารณาพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้เราเข้าถึงกระแสแห่งนิโรธคือการดับทุกข์ ที่เกิดที่ใจของเรา ด้วยเหตุของการที่เรามีการปรุงแต่งทั้งหมดทั้งปวง การการเกิดนิโรธ ได้นั้น ก็เหตุจากการเริ่มต้นรู้จักกายรู้จักใจ หมดทุกข์ลงไป ก็จึงเป็นเรื่องต้องหยิบการสร้างกายสร้างใจ และเข้าถึงการ เป็นไปโดยธรรมชาติ เป็นเหตุทำให้มีความเข้าใจ ธรรมชาติของชีวิต แล้วก็ทำให้แก้ไข จิตใจได้ ตามขั้นตอนไป ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ